เคสนี้ก็คือคุณอ้อมเป็นพนักงานบริษัทเนาะซื้อ 1 วันอนุมัติเลย ซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ อยู่กับทรายที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ รถยนต์มือสองนั่นเองนะคะ กับเงิน 20,000 บาทนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตคุยกับเจ้าของรถนิดนึงนะคะ ขออนุญาตแนะนำชื่อนิดนึงชื่ออะไรคะชื่อเล่นก็ได้
ค่ะชื่ออ้อมค่ะ
อยู่กับคุณอ้อมนะคะ คุณอ้อมเป็นเจ้าของรถMazda2 นะคะ Skyactiv รถสวยไหมคะคุณอ้อม
สวยมากค่ะ
คันนี้เนี่ยไมล์12,000 กิโลเองไมล์แท้รับประกันเลยนะคะ
ค่ะ
เดินทางมาจากที่ไหนคะวันนี้
จากแถวงามวงศ์วานค่ะ
งามวงวานเลยนะคะเดี๋ยวแจกเงินกันก่อน วันนี้รับโปรโมชั่น 20,000 บาทจ้า เดินทางมารับส่งมอบรถแล้วก็มารับเงิน 20,000 บาทนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขาคลอง2ธัญญะปทุมของเรานั่นเอง เพราะอะไรถึงตัดสินใจเดินทางจากงามวงวานมาที่นี่คะ ได้เห็นอะไรแล้วก็มีการรับประกันอะไรที่แบบทำให้คุณอ้อมมั่นใจที่จะต้องมาซื้อรถที่นี่
ก็คือเงื่อนไขของการบริการหลังการขายมีการรับประกัน1ปีไม่ว่าจะเป็นการเช็คช่วงล่างอะไรพวกเนี้ยซึ่งดูแล้วที่อื่นอ่ะคือไม่มีเหมือนที่นี่อ่า
ประทับใจในการรับประกันของเรานั่นเองนะคะ ของโชว์รูมเรานะคะ รับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างไม่ชนไม่คว่ำไม่ตัดต่อ อันนี้คือมั่นใจเลย ดูแลหลังการขายด้วย
ใช่
เห็นบอกวันนี้จะไป test ที่เพชรบูรณ์เลยใช่ไหมคะ สดๆเลยนะคะ และวันที่มายื่นมาจัดมาจองค่ะคุณอ้อมค่ะ มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีทุกอย่างฟรีหมด
ฟรีเลยแล้วก็วันนี้ได้เงินกลับบ้านไปเที่ยวเพชรบูรณ์อีก 20,000 บาท
ได้
ค่ะ ทางโชว์รูมเราเนี่ยเน้นเรื่องการจัดการจองฟรีค่าใช้จ่าย อันนี้สบายใจไหมคะ
สบายใจค่ะสบายใจ
เนาะไม่ต้องห่วงว่าเราจะโดนยึดเงินจองหรือแบบจะจัดไม่ผ่านเคสนี้ไวมากซื้อคนเดียวเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะคนเดียว
ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเอกสาร
ใช่
ที่ทำงาน
วันรุ่งขึ้น
ผ่าน
อนุมัติ
อนุมัติมารับรถเลย <laughs> จองที่พักเลย
ใช่จองเลย
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ คุณอ้อมนะคะได้มาส่งมอบรถนะคะ แล้วก็รับโปรโมชั่น 20,000 เราแจกกันจริงๆเลยเนาะยังไงวันนี้ขอเบอร์คุณอ้อมไว้นิดนึงเผื่อลูกค้าทางบ้านเนี่ยสนใจอยากจะเตรียมตัว อยากจะสอบถามว่าเฮ้ยออกได้จริงหรือเปล่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ ช่วยโปรโมทให้นิดนึงเดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณอ้อมไว้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ091ค่ะ445 6497ค่ะ
ใครนะคะที่สนใจอยากจะมาออกรถที่โชว์รูมนะคะ เคสนี้ก็คือคุณอ้อมเป็นพนักงานบริษัทเนาะซื้อ 1 วันอนุมัติเลย ซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำด้วยนะคะ ใครสนใจเม้นเบอร์โทรไว้ได้เลย หรือโทรสอบถามคุณอ้อมก็ได้ ออกจริงไหม0 บาทจริงไหมรับเงินจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้ละกันค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอ้อมมากๆเลยนะคะ